เมื่อวานเห็นว่าไปขึ้นศาลมา
โอ้
เป็นคดีอะไรคะ
เมื่อวานเหรอครับก็เป็นการคดีอาญาครับ
ใช่ครับ
เออ
ฟ้องร้องหมิ่นประมาท
ฟ้องใครอะไรยังไงคะมันเกิดอะไรขึ้น
หมิ่นใครคะ
น่าจะ เร็วๆนี้แหละน่าจะรู้แต่ว่าก็ยังไม่ขอระบุว่าเป็นใครแต่ว่าก็เป็นบุคคลที่แบบว่าไลฟ์สดให้เราทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง
เป็นคนที่เราเคยให้อภัยมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
มาก่อน
เออ
แม่
เป็นคนคนหนึ่งนั่นแหละ
เออ
มันมีไม่กี่คนที่มาไลฟ์สด พูดจาใส่ร้ายป้ายสีเราอะไรเงี้ยครับมันก็ชัดเจนอยู่
เออ
ครั้งนี้ทำไม
เพราะว่าตอนแรกเขานึกว่าเป็น อดีตภรรยา
จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยฟ้องผมไม่เคยฟ้องแฟนคลับไม่เคยฟ้อง หรือไม่แฟนคลับที่เป็นคนทั่วไปในสื่อออนไลน์ผมไม่เคยฟ้องใครเลยนะครับนอกจากจะเป็นคนบุคคลสาธารณะที่มีแบบว่าชื่อเสียงหรือแบบว่าเป็นอินฟูที่พูดแล้วทำให้คนเชื่อตามนั้นอ่ะท่านั้นผมจะฟ้องครับเพิ่งเคยฟ้องคนครั้งแรกครับ
อืม อืม
อันนี้ใช่เหตุการณ์ที่โรงแรมหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ที่เราตัดสินใจที่เรายังไม่กล้าบอกว่าเป็นใครเพราะอะไรคะ
อ๋อก็มัน
เพราะเดี๋ยวคนสับสนคนงงว่าเอ๊ะตกลงฟ้องใคร
ใช่ครับเดี๋ยว จริงๆแล้วก็ FC น่าจะรู้พอสมควรอยู่แต่ผมไม่อยากบอกว่าใครเพราะว่าก็ลดความขัดแย้งเนาะ
เออ
ซึ่งความขัดแย้งมันก็เกิดมาตลอดปีหนึ่งแล้วซึ่ง ตลอดเวลาอย่างตอนนี้ก็ยังไม่หายก็เลยไม่อยากพูดนะครับว่าเป็นใครแต่
เออ
FC น่าจะรู้อยู่ครับไม่มีเพราะคลิปมันก็เยอะอยู่ครับ
เหตุการณ์ที่โรงแรมหรือเปล่าบิ๊ก
ตอนนี้ก็คือ
เออมันใช่
3 อาทิตย์ที่แล้ว
โรงแรม
โรงแรม
ที่เราไปนอน นอนเมาแล้วเราแบบโดนถ่ายกล้องวงจรปิดอ่ะ
เออ
เออ
ใช่ไหมอันนั้นด้วยไหม
เรื่องนั้นไหมหรือว่าคนละเรื่อง
เรื่องนั้นไหมหรือมันมีเรื่องอื่นอะไรด้วยบิ๊ก
มันเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่เรื่องนี้ครับ
มันเออ
เออ
อ๋อ
เรื่องนี้มันนานแล้ว
เออ
ครับผมเป็นการพูดจาที่เป็นการไลฟ์สดพูดเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงครับว่าเราไปทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
อืม
แต่น่าจะเป็นคนดักคนเก่า คนเดิมที่เคยมีปัญหากัน
น่าใช่นะฮะ
จุดที่ทำให้บิ๊กรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราต้องฟ้องแล้วแหละ
ต้องฟ้องเพราะอะไร
เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เสียหายค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งแหละครับผมเปิดทั้งผับทำทั้งคาเฟ่ทำทั้งค่ายเพลงซึ่งผมก็มีลูกน้องที่ต้องดูแลพนักงานที่ต้องดูแลเยอะแล้วก็ความเชื่อถือของเรามันก็ลดลง
อืมอืมอืม เออ อืม
งานพรีเซนเตอร์เรามันก็กระทบกับแบรนด์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเลยเราทนไม่ได้เราเอาเรื่องแน่นอนคือเขาพาดพิงเรื่องอะไร
โอ้เรื่องเยอะอยู่นะครับ เรื่องเพศสภาพของเราด้วยเรื่อง
อ๋อ
การที่เราจะไป มีการที่เราจะไปที่ไหนหรือไปกับใครเมื่อที่ผ่านมา
อ๋อโอเค
ถึงแม้จะเป็นหรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีสิทธิ์จะพูดเรื่องเรา
นึกออกละ อ่า
ของเราอะไรเงี้ยนะ
เรียกว่าทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะ
เสียมากๆครับ
มีคุยกันหลังบ้านหรือเจรจากันหลังบ้านบ้างไหมครับ
อันนี้เราฟ้อง
ไม่คุยครับคุยไม่ได้
ไม่คุยเลย
อันนี้เราฟ้องอะไรบ้างฟ้องแพ่งด้วยไหมเรียกร้องค่าเสียหายด้วยฟ้องอาญาด้วยหรือฟ้อง
ครบชุดครับ
โอ
ครบชุดก็คือหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายด้วย
้
เรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
5 ล้านครับ
อ๋อ5 ล้าน
แล้วก็จะยอมความไหมคะ
ฮะ
จะยอมไหมคะ
จะยอมไหมครับ
ไม่ครับเอาที่ถึงที่สุดครับ
โอ้
ที่หัวเราะ
ไก่เกลี่ยก็ลองดูว่าจ่ายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ที่หัวเราะยาวๆนี่คืออะไรคะ
เมื่อวานเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อดูหนังตลกก็เลยหัวเราะ
ไม่ได้หัวเราะแบบมีนัยยะอะไรกับใครใช่ไหม
อันนี้คนก็สามารถคิดไปได้หมดเนาะแต่จริงๆแล้วผมต้องหัวเราะในแบบว่าเราอารมณ์ดีเราดูคลิป
ต้อง เออ
TikTok มาเราก็อยากหัวเราะอะไรเงี้ย
แล้วพวกพี่ต้องตีความไหม
ตีไปเลย
<laughs>
พวกคุณตีอยู่แล้วนี่
บิ๊กถามอีกเรื่องหนึ่งที่เราไปหาลูกหน้าบ้านแล้วภรรยาโพสต์เกี่ยวกับกล้องวงจรปิด
ชลี
กล้องวงจรปิดอ๋อจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าใครโพสต์เนาะซึ่งกล้องวงจรอะไรเหล่านั้นน่ะคือถ้าเกิดเราจะเห็นได้นอกจากคนเป็นเจ้าของกล้องเอาออกมาเท่านั้น
มันทุกอย่างมันไวมาก เออ
มันก็ต้องเป็นเจ้าของกล้องแต่ผมไม่สามารถบอกว่าใครเป็นคนออกมา
เออ
แต่ผมก็ได้โพสต์ไปว่าไม่พอใจว่าทำไมถึงได้เอาภาพวงจรปิดที่เป็นเราและรถของเราแล้วก็ทีมงานของเรา
เออ เออเออ
เอาไปลงโซเชียล
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ
อืม
ตามจริงเนาะแต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรแต่ว่าเพียงแค่บอกว่าอย่าทำอีก
เรา
เพราะ
อืม
คิดว่าเขาทำเพราะอะไรอะคะเจตนา
อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆครับเพราะว่าผมก็งงเหมือนกันว่าเราก็ไปรับไปส่งลูกตามปกติแต่ว่าทีนี้ภาพวงจรบอกว่า เนี่ย เราไปอุ้มลูกรับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกไม่หมดอ่ะสิ
เออ
ตอนสุดท้ายทำไมไม่ออกมาด้วยล่ะ
อ่า
อะไรเงี้ยมันออกมาแค่ตอนนั้นแต่ตอนที่ผมอยากให้เห็นก็ไม่เห็นเอามาโชว์เลย
อ๋อ
ตอนที่เขาไม่ออกมาคือตอนไหนคะ
ตอนที่ลูกไม่อยากกลับบ้านวิ่งกลับมากอดพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทุกวันนี้ยังเจอลูกยากขึ้นไหมคะหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรที่ในการไปเจอลูกแต่ละครั้งมันยากขึ้นกว่าเดิมไหม
มันไม่มีอะไรซับซ้อนนอกจาก
คนกลาง
คนกะคือผมติดต่อใครไม่ได้
มันซับซ้อนแค่ไหน
ซับซ้อนก็ติดต่อใครไม่ได้
สำหรับเราอะ
แล้วครั้งละ
เวลาไปรับลูกต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทั้งทางที่เขาก็ on social ทั้งทางที่เขา
เขาบล็อกเบอร์เราเหรอคะ
ป้าเขาก็บล็อก